Jaidee Yuri นะคะแม่บ้านเยอรมัน วันนี้ใจได้เข้ามาดูสวนใจเนาะสวนผักใจ ขอบอกได้เลยว่าทั้งรกทั้งงาม งามหญ้าไม่ได้งามผัก แต่ผักชีขอบอกท่วมหัวเลย ใจไม่ได้อยู่นานนะ ที่สวนไม่ได้มาทำทั้งหญ้าทั้งผัก ไม่รู้ปนกันไปหมดเลย เดี๋ยวเราไปทำสวนกัน นี่ด้านหลังใจก็ถั่วเนาะถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวที่นี่นะกำลังติดดอกนะเพื่อนๆเราไปดูผัก ตรงนี้ก็เป็นผักสลัดที่ใจ ขยายไว้เนาะของป้า ดูเขาก็กินหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม ไม่อยู่เนาะ ตัวทากมากิน ป้ามีของมาฝาก ตัวทากกิน ผักที่ทำน้ำมันน่ะ ที่ใจเอาเม็ดในป่ามาปลูกเนาะ ดูมันกินหมดเลย ต้นนี้ยังเหลือไว้อย่างสวยอยู่ แต่นอกนั้นไม่เหลือเลย ขนาดฟักทองใจนะ มันยังกินหมดแล้วไม่เหลือเลย ตรงนี้เหลือแต่ตอ ดูผักใจไม่เหลือเลย ส่วนตรงนี้ เป็นถั่ว น้องกวางก็มากินใบไม่เหลือเหมือนกัน ตรงนี้ฟักทองประมาณ10หลุมได้ ตอนนี้หาตอก็ไม่เจอ ตอนนี้หญ้ามาแทน มังโกใจก็เหลือแต่ตอ อะไรเนี่ย เหลือแต่หญ้าไว้ให้เรา โอ้ยอะไรจะใจดีขนาดนี้ ต้องมาเก็บหญ้าถอนหญ้าให้เขา นี่เพื่อนๆมะยมใจใหญ่แล้วเห็นไหมมะยมฝรั่ง เห็นไหม จะเก็บไปกินได้แล้วโอ้ยหล่นเยอะเลย ดู แต่เพื่อนๆตอนเก็บก็เราต้องระวังเนาะหนามอย่างแหลม ดูหนามเขา ตาม นี่เห็นไหม เป็นแหลมๆ อย่างนั้นหนามมะกรูดเลยนะจะบอกให้เนี่ย ดูลูกสวยอยู่นะปีนี้ เดี๋ยวต้นเขาจะใหญ่แล้วเขาก็จะลูกใหญ่กว่านี้เนาะ เขาตอนนี้เขาก็เล็กตามอายุของเขาเนาะเพิ่งจะได้2 ปีเนาะ เดี๋ยวปีหน้าเขาก็คงจะเยอะกว่านี้พุ่มก็จะใหญ่กว่านี้นะ แต่ทุกปีเลยนะใบเขาจะหยิกเนาะใจก็พยายามตัดทิ้ง เป็นเพี้ยน่ะ เดี๋ยวนี้ลูกโยฮันนิสเบียเรา ยังไม่แดงนะ เดี๋ยวใจจะต้องหาไม้มาค้ำ เพราะตัวค้ำมันหักเนาะ เดี๋ยวใจจะหาไม้มาค้ำใหม่ โน่นมังโกใจก็ไม่เหลือเลย เขากินหมดแล้ว ตัวทากกิน เดี๋ยวผักขี้หูดเราก็กำลังติด ดอกแล้ว เดี๋ยวเราไปดูผักขี้หูดกัน นี่ผักขี้หูดใจ เห็นไหมติดฝักแล้ว แต่ยังไม่ใหญ่นะ ปีนี้ไม่ค่อยดกเนาะ หรือว่ามันยังเพิ่งจะแตกก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องมามัดให้มันตั้งต้นให้ดีๆ ใจไม่ได้อยู่สวนนานเนาะ เดี๋ยวต้องมาเก็บอีกเยอะเลย น่า อันนี้ผักกาดหื่นนะ ผักสลัดไทย ออกดอกแล้ว ใจจะเก็บไว้พันเนาะ เดี๋ยวจะสลัดให้มัน ร่วงแถวๆนี้แหละ แล้วเรามาดูผักชีกัน ดูเพื่อนๆผักชี นี่แถวนี้ใจให้เขาถอนไปหมดแล้วนะ ทั้งแถวเลย แล้วก็ตรงต้นถั่วเรา แถวนี้ป่าหอมใจ ไม่รู้ว่าต้นหอมหรือว่าผักชี หาต้นหอมไม่เจอ <laughs> ผักชีมันกบหมดเลยดูสิ เพื่อนๆ หอมใจไม่รู้อยู่ไหน ดูเหลืองแล้วอะ เดี๋ยวใจจะถอนทิ้งให้หมดเลยวันนี้ผักชีอะ มันเยอะเกินเนาะ เดี๋ยวจะเก็บไว้ดอกหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวก็มาดูถั่วลันเตากัน วันนี้ถั่วลันเตาใจดูสิ ฝักเขาเริ่มใหญ่แล้ว จะได้กินแล้วนะ อันนี้เป็นพันธุ์หวานแบบหวานเนาะ แบบพันธุ์กลมๆอ่ะ ป้อมๆอ่ะ แล้วใจก็จะปลูกอีก มีอีกพันธุ์หนึ่งที่เป็น พันธุ์ บางเนาะที่เป็นฝักแบนๆน่ะ ไปดูกัน นี่ดูสีต้นเขาอย่างสูง ท่วมหัวเลย แต่ไอ้ผัก ถั่วลันเตาที่มันเป็นผักหวาน พันธุ์หวานเนาะมันจะเตี้ยไม่สูง แต่ว่าอันที่เป็น อันแบนๆน่ะดูดิ เขาสูงมาก ท่วมหัวใจเลยอะ แต่ดอกเขาจะออกสีชมพูอ่อนๆเนาะ แต่ของป้าของเขาจะเป็นอีกสีหนึ่งเนาะ เป็นสีม่วง อันนั้นเขาก็ได้พันธุ์มาจากเมืองไทยเหมือนกันเพื่อน แกซื้อมาฝากเนาะ เดี๋ยวปีหน้าใจจะเอาเก็บเม็ดพันธุ์นี้ไว้ แล้วก็จะเอามาปลูก พันธุ์หวานเนาะใจจะเก็บเม็ดไว้ แล้วก็โคลาบี้ใจ โคลาบี้ตรงนี้นะดูเพื่อนๆ มันเหลือแต่ยอดบางๆเขากินไปหมดแล้วว่าดู นี่กำลังจะเป็นหัวนะแต่ไม่รู้จะได้ไหม ดูสิเขากำลังขึ้นช่อนะขึ้นปุ่มๆแต่ใบเขาจะไม่เหลือแล้วอะตัวทากดูรอยเขาเกะเป็นเมือกๆเลยเห็นปะ เขา ขึ้นมากินอะ เป็นยางเลยเห็นไหม เขาเดินขึ้นมากินไง นี่กืนโคเราผักคะน้าใบหยิกเนาะ แล้วนี่ แครอท แครอทใจไม่รู้ว่าหรือขี้แครอทหรือขี้หญ้า รกมาก ใจขอเวลาทำสวนแป๊บนะ ผักใจตอนนี้รกมากเลยแต่ตอนนี้ใจก็เก็บ ขึ้นบ้างแล้วเนาะอันไหนที่เป็นพุ่มๆๆใจก็เก็บมัดรวมกัน ดูผักคะน้าไม่รู้เป็นไร มันเหลืองหมดเลยอ่ะน่าจะแพ้อะไรหรือเปล่าไม่รู้นะ ดูร่องนี้เป็นทั้งแถวเลยอ่ะแต่ร่องนู้น ไม่เป็นไร เป็นอยู่ร่องเดียว ไม่รู้เป็นอะไรเหลืองเลยอ่ะ อันนี้ใจก็แค่ถกหญ้าไว้ <laughs> ยังไม่ได้เก็บ ทำแค่พอ ไม่ให้มันขึ้นสูง ยังทำไม่เสร็จเนาะ นี่ตรงนี้ช่วงนี้ใจก็ทำแล้ว ได้ทำได้หน่อยหนึ่งเว้นวรรค นี่อันนี้กืนโค ดูผักกวางตุ้งที่ใจโรยไว้ดิ เห็นปะ เขากินหมดเลย อันไหนที่มีดอกก็มีดอกวันนี้ใจก็ ไม่ทำมากเนาะเหนื่อยหมดแรง ก็ลงเยอะอยู่ ใจก็จะไปบ้านแล้ว ดูเพื่อนๆดอกถั่วลันเตาของป้าเขาเป็นสีชมพูสีม่วงบานเย็นเลย เฮ้นี่พันธุ์ไหนเนี่ย แต่ของเขางามมากเลยนะดูดิ
งามมากแต่ไม่มีฝัก
ยังอ๋อมันก็เพิ่งติดดอกป้า
จ้าโอเคเป็นสุจ้า
และใจก็ถอนล็อกเก็ตไปเนาะภาษาอังกฤษ แต่ภาษาเยอรมันก็ลูคูลัสนะ ใจก็ถอนไปด้วย แต่ว่าไป เด็ดเอาใบที่บ้านเนาะใจไม่มีเวลาใจก็เลยถอนทั้งต้นไปเลย แล้วก็ไปเด็ดที่บ้านเพราะว่าเขาติดดอกแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปเด็ดที่บ้านเอา ใจก็เตรียมตัวจะกลับบ้าน ใจถอนผักชีไปเป็นต้นๆเลย นะเดี๋ยวไปใส่แช่น้ำไว้นะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ใจด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย